ทีนี้เราก็มาดู ฐานนะคะ บางคนก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ฐาน บางคนเขาก็ทำผ้ารอบไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเลย แต่พี่ว่าพี่ชอบแบบนี้มากกว่านะคะทำเป็นฐาน รอบๆอย่างนี้สวยกว่านะคะ ฐาน ถักเปียนะ ก็ วัดให้ผ้าให้ได้ขนาด รอบนี้นะคะ ว่าได้สักเท่าไหร่ ก็ เหมือนที่ทำมานะคะ ก็นี่ค่ะ ก็5 เซนนะคะ แล้วก็พับ ติดในเมื่อเราติดผ้าแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งหนึ่งนะคะพับอย่างนี้ให้มันได้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นก้านมันนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่ก็ไม่เก่งนะคะทำช้าๆไป เสร็จแล้วก็เราก็มา ถักเปียนะคะ ก็จับอย่างนี้นะคะ ทำช้าๆให้ดูเนาะ เห็นไหม ในเมื่อเราวัดได้ขนาดแล้วนะคะ เนี่ย ต้องวัดให้ได้ขนาดนี้นะคะ ให้ได้ขนาด ที่เราจะยัดใส่ได้นะคะ ที่เราจะยัดใส่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมวัดให้ได้ขนาดนะคะ ให้แน่นๆนะคะ แล้วทีนี้ต้องทำไว้เป็นรูนะคะ เสร็จแล้วก็ เรามาพับ เรามาถักเปียกันเนาะ ก็ถักเปียนะคะ นี่ก็ดูเขามาเหมือนกันนะคะ ทำแกะแล้วแกะอีกนะคะ นี่โอ้โหนี่ดูนะคะ กว่าจะถักได้นะคะ <laughs> ก็ตลกดีนะคะ นี่ก็พับเนี่ย นะคะ ก็พับถักเปียไปเรื่อยๆนะคะ อันแรกก็ไม่ต้อง อันแรกก็คือไม่ต้องแบบ ไม่ต้องติด แม็กก่อนนะคะ ถักเปียก็พับมุมก่อนนะคะ พับมุม แล้วก็ นะคะยังไม่เซียนนะคะ ยังไม่เซียนแต่ก็ ยังไม่เซียนเหมือนเขาใน YouTube นะคะใครเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะ แต่พี่ บอกวิธีนี้ทำของนอร์เวย์เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ของสดเนาะเราทำกับผ้านะคะ ผ้าแล้วก็ กระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ เราถักไปนะคะ ตอนถักเปียครั้งแรกก็ ไม่ต้องเย็บก่อนนะคะไม่ต้องเย็บก่อนเห็นไหมคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะยังไม่เย็บนะคะเพราะว่าต้องมีรูไว้นะคะ ต้องมีรูไว้สอดนะคะสอดมันเพราะว่า ในเมื่อถักยาวไปแล้วเราก็ต้องเอามาสอดอย่างนี้ค่ะ สอดในรูนี้นะคะ นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ ก็ พี่ก็ยังไม่เซียนนะคะเนี่ย เพราะว่าเรา ไอ้นี่ตอนถักเปียนี่เราใช้ผ้าไปเลยนะคะเพราะถ้ามัน เพราะว่ามันจะได้ดูสวยกว่าถ้าเราไปติดกับกระดาษมันพับไม่ได้นะคะถักเปีย นะคะ เนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็อันที่สองก็มาเลยนะคะ ก็ถักเปียไปอย่างนี้ค่ะถักเปียลงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ให้มันเป็นกีบสวยๆนะคะ นี่ก็ ถักลงไปอีกนะคะ ถักไปทีละอันละอันก็ตัดผ้าไว้นะคะให้ได้3 เซนติเมตรนะคะ3 เซนติเมตร ความยาวก็ให้ได้ เนี่ยค่ะ3 เซนติเมตรก็กะต้องกะนะคะต้องกะเอาแต่ละอันมันไม่เหมือนกันเนาะ ว่าเราทำอันเล็กอันใหญ่เนาะ มันถ้ามากะเป๊ะๆไม่ได้เนาะ แต่ความใหญ่ก็คือ3 เซนพอดีค่ะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเย็บอันที่สอง คือต้องถักให้ถี่นะคะ ถักเปียนี่ต้องถักให้ถี่นะ เห็นไหมคะ ถักยากหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ใบกล้วยเนาะ มันเป็นผ้าเนาะ เสร็จแล้วก็ เนี่ยค่ะ เขาที่เขาทำเซียนมากนะคะบางคนเขาทำเซียนมากเพราะเขาทำบ่อยเนาะ เขาทำถวายพระบ่อย เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็เนี่ย เรามาเย็บอันที่สองนะคะ แม็กอันที่สองไว้เลยนะคะ แม็กสองข้างนะคะ เดี๋ยวถ้าต้องแม็กดีๆนะคะต้องแม็กสองข้างเฉียงๆนะคะ เพราะว่าเราต้องปิด ไม่ให้เห็นแม็กนะคะ ถักครั้งที่สามนี่เรามาแม็กสองครั้งที่สองนะคะครั้งแรกไม่ต้องแม็กนะคะให้มันมีรูไว้นะคะนี่ให้มันมีรูไว้สอด ทีนี้ก็ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ก็ลงไปเรื่อยๆถักลงไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขึ้นไปให้สุดเลยนะคะเพราะว่าต้องถักถี่นะคะ ถ้าไม่ถี่ไม่สวย นะคะ ต้องถักถี่อย่างนี้นะคะ ผ้ามันจะนิ่มนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนใบตองเนาะ แล้วเราค่อยไป รีดมันอีกทีนะคะนะคะ ก็เย็บไปนะคะ นะคะ เย็บไปสองข้างนะคะ โอ้ย ต้องแม็กดีๆเพราะมันไม่ใช่ใบกล้วยเนาะ ก็ต้องแบบใช้สมาธิเยอะนะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆ ถักลงไปถักลงไปนะคะ พับมุมก่อนนะคะเนี่ยพับมุมตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนถัก พับมุม อย่าให้มันเห็นมุมขอบผ้านะคะ แล้วลง ไป แล้วก็จับขึ้นมานะคะให้มันเป็นจีบ เพื่อไปปิดแม็กนะคะ เนี่ย นี่ทำฐานแล้วนะคะ ทำหมายรอบๆอะค่ะฐานรอบ ก็เพลินดีค่ะแล้วก็ฟังพระสวดไปด้วยจะได้ขลังนะคะทำบายศรีเขาถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกบายศรีเนาะแต่เขาเรียกขันหมากเบงภาษา อีสานก็เรียกขันหมากเบงนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ถ้า ก็ค่อยๆจับเพราะว่าผ้ามันบางเนาะมันจะดูผิวหน่อยหนึ่ง ให้มัน ตรงกลางแล้วมันจะได้ดูสวย เนี่ยค่ะ พี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ พี่ยังไม่ได้เซียนอะไรหรอก แต่ว่าก็มาบอกกันเนาะ แล้วก็หาว่าวัสดุที่นอร์เวย์ โอ้ย 9 นาทีนะคะ เนี่ยเขาถักลงไปเรื่อยๆนะคะ มาดูคลิปต่อไปนะคะ